ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า Front View ด้านข้าง Side View และด้านบน Top View ของรูปเรขาคณิตสามมิติตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนเรื่อง ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิติ ตอนที่หนึ่งค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนี้ เราไปทบทวนความรู้คาบที่แล้ว กับพี่อพอลโลกันก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆคลิกที่ปุ่มทบทวนได้เลยค่ะ
ได้เวลามาฟังสรุปความรู้กับพี่อพอลโลแล้วครับ จากการเรียนในคาบนี้ทำให้ทราบว่าหน้าตัดของรูปเรขาคณิตสามมิติ มีความสัมพันธ์กับรูปเรขาคณิตสองมิติ คือเมื่อเรานำระนาบรูปเรขาคณิตสองมิติ มาตัดขวาง รูปเรขาคณิตสามมิติในแนวต่างๆ จะได้หน้าตัดเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติในลักษณะที่ต่างกัน ซึ่งเราสามารถนำความสัมพันธ์มาใช้ในการตอบคำถามตามตัวอย่างที่ยกมาได้ด้วยครับ
สวัสดีจ้ะพาย เมื่อวานคุณพ่อของพีชไปซื้อเต็นท์มาค่ะ พีชก็เลยอยากลองกางเต็นท์ดู พายช่วยพีชหน่อยนะจ๊ะ
ได้เลยครับพีท อืม คุณพ่อของพีทซื้อเต็นท์รูปสามเหลี่ยมมานี่เอง
ไม่ใช่นะจ๊ะ เต็นท์นี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากตั้งหาก เอ๊ะ เต็นท์หลังเดียวกัน แต่ทำไมมองเห็นไม่เหมือนกันล่ะ
คิดออกแล้ว เพราะว่าเราสองคนอยู่กันคนละด้านของเต็นท์เลยมองเห็นต่างกัน พายมองทางด้านหน้าของเต็นท์จึงเห็นเป็นรูปสามเหลี่ยม ส่วนพีทมองทางด้านข้างของเต็นท์จึงเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ ซึ่งเราสามารถเขียนภาพที่ได้จากการมองวัตถุทางด้านต่างๆ ในแนวตั้งฉากกับด้านที่มองเห็น ใช้เส้นทึบแสดงเฉพาะขอบนอกและขอบอื่นๆที่มองเห็นได้ดังนี้ครับ มิติที่ได้จากการมองวัตถุทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนกันครับ ซึ่งถ้าเป็นวัตถุที่สามารถนำมาตั้ง หรือหยิบยกมองดูได้ จะมีวิธีการมองในแต่ละด้านตามแนวสายตาที่ตั้งฉากกับด้านที่มอง ซึ่งตัวอย่างแรกที่พายจะนำมาแสดงให้ดูคือทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากครับ ถ้าเราต้องการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ แสดงภาพด้านหน้า ให้เลื่อนด้านหน้าของวัตถุเข้าหาตัวผู้มอง จะได้ภาพส่วนที่แรงเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือภาพที่ได้จากการมองด้านหน้าครับ ถ้าเราต้องการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ แสดงภาพด้านข้าง จากวัตถุที่หันด้านหน้าเข้าหาตัว ให้หมุนวัตถุเพื่อให้ด้านข้างทางขวาหันเข้าหาตัว จะได้ภาพส่วนที่แรงเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือภาพที่ได้จากการมองด้านข้างครับ และถ้าเราต้องการเขียนรูปเรขาคณิตสองมิติ แสดงภาพด้านบน จากวัตถุที่หันด้านหน้าเข้าหาตัว ให้พลิกวัตถุให้ด้านบนหันเข้าหาตัว จะได้ภาพส่วนที่แรงเงาเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คือภาพที่ได้จากการมองด้านบนครับ ในการเขียนภาพเพื่อแสดงลักษณะของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ไม่ซับซ้อน นิยมเขียนภาพของรูปเรขาคณิตนั้น ประกอบกับภาพของรูปเรขาคณิตสองมิติอีกสามภาพ ที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน และเขียนภาพทั้งสี่ไว้ภายในกรอบรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับ
เพื่อนๆก็ได้ทราบ เพื่อนๆก็ได้ทราบวิธีการเขียนภาพของรูปเรขาคณิตสามมิติที่ได้จากการมองวัตถุทางด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนกันแล้วนะคะ แต่พีชยังมีตัวอย่างรูปเรขาคณิตสามมิติแบบอื่น มาให้ดูกันอีก เราไปดูตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งคือกรวย ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า คือรูปสามเหลี่ยม ภาพที่ได้จากการมองด้านข้าง คือรูปสามเหลี่ยม และภาพที่ได้จากการมองด้านบน คือรูปวงกลมค่ะ ตัวอย่างที่สองคือทรงกระบอก ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ภาพที่ได้จากการมองด้านข้าง คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า และภาพที่ได้จากการมองด้านบน คือรูปวงกลมค่ะ ตัวอย่างที่สามพีชขอยกตัวอย่างเป็นปริซึมห้าเหลี่ยมค่ะเพื่อนๆ ภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสามรูป โดยสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลางมีขนาดใหญ่สุด และขนาบด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเล็กเพียงครึ่งหนึ่งของสี่เหลี่ยมที่อยู่ตรงกลาง ซึ่งสี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่จะแทนด้านที่มองเห็นทั้งหมด ส่วนสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กจะแทนด้านที่มองเห็นเป็นบางส่วน ภาพที่ได้จากการมองด้านข้าง คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสองรูป โดยมีสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดใหญ่ติดกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีขนาดเล็กเพียงครึ่งหนึ่ง ซึ่งสี่เหลี่ยมที่มีขนาดใหญ่จะแทนด้านที่มองเห็นทั้งหมด ส่วนสี่เหลี่ยมที่มีขนาดเล็กจะแทนด้านที่มองเห็นเป็นบางส่วน และภาพที่ได้จากการมองด้านบน คือรูปห้าเหลี่ยมค่ะ
เราไปฟังสรุปความรู้กับพี่อพอลโลกันต่อเลยครับ ได้เวลามาฟังสรุปความรู้กับพี่อพอลโลแล้วครับ น้องๆจะเห็นว่าภาพที่ได้จากการมองด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบนของรูปเรขาคณิตสามมิตินั้น มาจากรูปเรขาคณิตสองมิติ และรูปเรขาคณิตสามมิติ มีความสัมพันธ์กัน ซึ่งการมองรูปเรขาคณิตสามมิติหลายๆมุมมอง เช่น ด้านหน้า ด้านข้าง และด้านบน จะมีลักษณะเป็นรูปเรขาคณิตสองมิติที่แตกต่างกันไปในแต่ละมุมมองครับ